ตอนนี้
ตอนไหนอีก
เอาตอนเก้านี่ละพอแต่หูทราบเรื่องในเรื่องมันเป็นไปหัวใจเบาสนกี่ปิวจักกะสิวจนเซลมเกือบเป็นลมฟังเขาเว้าว่าเมียเราไปเป็นอื่นโอ้ยใหญ่หน้ายานให้สะอื่นโถโถน้องมาเกาสีหูจังซี่ข่อยบ่เสียคำไผปากกับใจบ่ตรงกันแต่ว่ามันรถเป็นให้
นั่นน่ะ
สร้างบ่อายเศร้าบ้านเศร้าเมืองเขาสิซาโอ้ยหนีผัวมาสามสี่มือไปเอาซ่อนผู้อื่นสองมาเงือใจอีน้องของรักบ่ทันโดนหรือนางทนบ่ไม่ไหวข่อยเงือใจแม่ยิ่งเด้
อืม
อกสิเพพังมางหรือว่านางนั้นอึดอยากบ่คุมปากคุมทองหรือน้องสังคอยหนี
บอกก้มยังอ่ะ
หูจังซี่สิพาหมูไปลงสงเอาให้มันตายคืนจังที่สมกับความแค้น
ยายร้อนนี่บ่ยายร้อนนี่